อย่าลืมนะครับเพื่อนๆครับทุกครั้งที่เห็นคลิปสอสสุนยัยที่ท่านเห็นว่ามันมีเนื้อความที่ขา,ขาดหายไปในประเทศไทยท่านช่วยกดแชร์ทุกครั้งกดไลค์ด้วยครับกดไลค์ด้วยทุกครั้งกดไลค์ยกนิ้วเนี่ยนะส่วนสลิมจะกดดิสไลค l ก็ไม่ว่ากัน แต่ทุกครั้งที่เห็นคลิปช่วยด้วยนะครับเพื่อที่จะให้คลิปของเรานี้กระจายไปถึงหูคุณประยุทธ์โดยเฉพาะข่าวต่อไปนี้เป็นข่าวเรื่องการออกพันธบัตรผมติดตามข่าวเรื่องการออกพันธบัตรของคุณประยุทธ์ว่า ข้อเท็จจริงนั้นเงินสตังในประยุทธ์ไม่มีแล้วครับเพราะการใช้เงินของคุณประยุทธ์ใช้เกินตัวอยู่แล้วต้องกู้ทุกครั้งในปีงบประมาณหนึ่งหนึ่งนั้นต้องกู้สองแสนล้าน3ามแสนล้านสี่แสนล้านในช่วงระยะเวลาหปีในช่วงที่ยึดอำนาจมีมาตาสี่สี่ ไม่มีสื่อคนไหนกล้าโต้แย้งนายประยุทธ์ท่านอาจจะไม่ได้ติดตามว่านายประยุทธ์ไปเอาเงินที่ไหนเพราะมันไม่มีข่าวเรื่องกู้เงินเลยนายประยุทธ์ใช้ยุทธวิธีที่ไม่ให้ข่าวการเงินออกมาข้างนอกเพราะว่าข่าวการเงินนั้นมัน,ม,นมีสองนัยยะนัยยะที่หนึ่งเป็นเรื่องข่าวสารอีกนัยยะหนึ่งมันกําลังบอกว่า เศรษฐกษิจคุณประยุทธ์ไปไม่ไหวเพราะคุณประยุทธ์กู้อยู่เรื่อยๆก็เลยปิดข่าวเรื่องการกู้ทั้งๆท,ที่ปีหนึ่งกู้ก็สามแสนสี่แสนปกติมาห้าปีผ่านที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงปีที่หกก็กู้อีกเนื่องจากทำงบประมาณขาดดุลไว้ปลากฏว่าในห้าปีที่มีอำนาจเต็มนั้นคุณประยุทธ์ใช้วิธีบีบคอฮะแล้ว หน่วยงานหนึ่งที่ถูกบีบคอ poster. จะร้องไม่ออกและวันนี้มาร้องโอกนั่นก็คือหน่วยงานประกันสังคมเงินประกันสังคมมีสอง2อจสองล้านล้านครับงบประมาณแผ่นดินนี่มันสามล้านล้านนะเฉพาะเงินประกันสังคมมีสองล้านล้านนายประยุทธ์กำลังจะกู้หนึ่งจุดเก้าล้านล้านแล้วเงินประกันสังคมหายไปไหนที่ผมบอกว่าแทนที่ นายถ้าถ้ากลไกมันยังเป็นปกตินายประยุทธ์ไม่ได้ชอฉนเรื่องงบประมาณวันนี้คนงานตกงานเนี่ยไม่ต้องมารอเงินเยียวยาครับไปรับเงินทางนู้นแต่วันนี้พอจะไปเอาเงินเยียวยาก็ไม่ได้เพราะว่าการรับเงินประกานสังคมไม่มีสตังค์มอมเตาก็รัฐมนตรีก็ออกมาแก้เกี่ยวว่าได้ได้โอนให้คนงานแล้วแต่ขอโทษโอนเป็นเศษสตังค์ครับ ระดับพันล้านไม่ถึงหมื่นล้านท,ทั้งที่กองทุนตัวนี้มันมีใหญ่ถึงขนาด2.2ล้านล้านปรากฏว่านายประยุทธ์เอาไปมากกว่าหนึ่งล้านล้านบีบคอกู้เงินวันนี้กองทุนประกันสังคมถือแต่กระดาษครับเศษกระดาษพันธบัตรของรัฐบาลที่ไม่มียังไม่มีสตางค์ให้ดังนั้นกองหมอมตาก็เลยบอกว่า คอมพิวเตอร์มันเสียคอมพิวเตอร์มันโบราณความจริงไม่ใช่มันไม่มีสตางค์แต่ที่ผมมาย้ําอีกทีหนึ่งนั้นก็เพราะว่าการขายพันธบัตรในอดีตที่ผ่านมาเงียบฉี่เพราะแกเล่นบีบคอกองทุนประกันสังคมบีบคอแบงก์กรุงไทยบีบคอธนาคารอมสินดังนั้นกู้กันภายในเงียบๆท่านก็เลยไม่รู้ว่าเป็นหนี้กันมาตลอด ทุกสี่ปีเกินกว่าราคารถไฟความเร็วสูงที่คุณยิ่งรักจะสร้างแล้วสื่อเขาก็รู้แต่ในห้าปีนี่เขาจะมาลงข่าวประเภทนี้ก็ไม่ได้วันนี้จะมาลงข่าวอื่นมันหนักกว่าวันนี้นายประยุทธ์ที่ผมจับตาบอกว่าเขาจะรีบออกพันธบัตรไอที่วันหนึ่งจุดเก้าล้านล้านนายประยุทธ์จะกู้รัฐบาลจะกู้หนึ่งล้านล้าน แล้วก็ให้แบงค์งชาติกู้เก้าแสนล้านเพื่อจะไปอุ้มเศรษฐีทั้งหลายที่ตาสารนี่ถึงกำหนดเวลาแล้วแล้วก็เตรียมจะเบี้ยหนี้กันนั่นก็เป็นภาระราของประชาชนแต่เฉพาะหนึ่งล้านล้านที่นายประยุทธ์จะขอกูน้นี้วันนี้นายประยุทธ์เล่นรีบหักด้ามพาด้วยเข่าก่อนขอสักห้าหมื่นล้านก่อน ไอ้ตรงนี้ห้าหมื่ล้านที่ผมบอกว่าผมเกาะติดมาตลอดคือแกจะรีบเอามาจ่ายเงินเยียวยาไม่งั้นไม่อย่างนั้นพังปรากฏว่าตอนนี้ออกแล้วครับแหมชื่อยังก็ยังก็พระเครื่องเลย <laughs> พันธบัตรชื่อรุ่นเราไม่ทิ้งกันนะเอา้าก็ถือว่ามีแก๊กหน่อยครับเราไม่ทิ้งกันพันธบัตรออมทรัพย์พิเศษคลัง เตรียมเปิดขาย14พฤษภาคมนี้แล้วครับอีกไม่กี่วันเปิดขายแต่ว่าเนื้อในตรงนี้ไม่มีใครวิจารณ์เลยก็คือนายประยุทธ์กำลังจะทำร้ายคนแก่อีกแล้วครับไอ้เงินตัวนี้คุณประยุทธ์จะเอารวดเร็วก็เลยเอาดอกเบี้ยมาวางหลอกผู้สูงอายุครับ2.5 ถ้าถ้าอายุสั้นดอกต่ำถ้าอยากได้ดอกมากห้าปีครับห้าปีนี่อันนี้ถ้าท่านอาจจะบอกโอ้อยังไงห้าปีรัฐบาลก็มีให้นะไม่เจ๊งหรอกอันนี้ไม่แน่นะครับอันนี้ไม่แน่เดี๋ยวท่านดูข่าวต่อไปผมพยายามจะส่งสัญญาณกับท่านเไม่แน่นะครับแล้ววันนี้ผู้สูงวัยหรือจะเรียกว่าคนแก่ ก็แล้วแต่เลยนะฮะบางคนเขาเดี๋ยวนี้เขามีนิคเนมเรียกสวเนี่ยนะเขาจะมีวิธีคิดอย่างที่คุณประยุทธ์คิดหรือเปล่าเพราะคุณประยุทธ์คุณประยุทธ์มีอำนาจที่จะเข้าไปดูเงินฝากของประชาชนในแบงค์ชาติเขามีสถิติอยู่ครับว่ามีเงินฝากประจำเนี่ยอยู่เท่าไหร่เป็นประชาชนระดับอายุเท่าไหร่อันนี้เขารู้ดังนั้น เขาเห็นเงินออมอันนี้เขาจึงเอาขนมหวานมาหลอกคนแก่ให้มาช่วยกันซื้อพันธบัตรดอกเบี้ยดีแต่ในความรู้สึกว่าจริงๆดอกเบี้ยดีก็ไม่ได้สูงกว่าธนาคารมากครับแต่คุณประยุทธ์อาจจะลืมนึกไปนะว่าในช่วงสองสามเดือนมานี้ข่าวเรื่องโรคระบาดตัวนี้มันโจมตีคนแก่เป็นหลักนะครับคนที่มีโอกาส เสียชีวิตเร็วที่สุดมอีอันตรายที่สุดจากโรคระบาดนี้คือคนสูงวัยดังนั้นคนแก่ไทยถ้าตามข่าวนี้ก็จะสิ้นอายุขายก่อนเวลาคนแก่อาจจะเปลี่ยนความคิดแล้วก็ได้นะว่าฉันไม่ไปซื้อพัสดุเงินออมหรอกฉันจะมีเงินฉันจะใช้ช้ของฉันไปเพราะฉันไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ เนื่องจากว่าโรคระบาดมันมาเยือนนี่ทำให้คนแก่ตายไวขึ้นดังนั้นข่าวที่นายประยุทธออ์ออกมานั้นผู้แถลงข่าวนะครับคุณแพทติเซียมงคลวานิพภูมินดยการสนักงานบริหารหนีส้สาธารณะให้รายละเอียดของการจำหน่ายพันธบัตรอมทรัพย์พิเศษรุ่นเราไม่ทิ้งกัน นึกว่าพระเครื่องซะแล้วที่แรกเป็นการเพิ่มเติมปรากฏว่าสัปดาห์ที่หนึ่งจำหน่ายให้ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่60ปีขึ้นไปเป็นไงครับสัปดาห์ที่สองถึงจะจ่ายให้ประชาชนรายย่อยซื้อกันได้แบบจำกัดวงเงินสองล้านบาทต่อคนแล้วต่อไปก็เป็นการเปิดทั่วไป ก็กะว่าคงจะได้เงินจากคนแก่ที่อมเงินอยู่ในธนาคารฝากเงินเฉยๆกินดอกต่ำกว่านะครับก็ให้มาซื้อพันธบัตรแต่ว่าวันนี้ผมว่าคนแก่เขาก็มีวิธีคิดแล้วอย่างที่ผมบอกฝากธนาคารแม้จะดอกถูกกว่าแต่ว่าถอนได้ง่ายพันธบัตรนี่ถอนยากครับ จะไปขายตลาดลองถ้าเป็นเอกชนคนแก่ก็ม่รู้จะไปขายที่ไหนครับต้องถือไว้อย่างนั้นนะบางทีตายแล้วก็เนี่ยมือก็แปะพันธบัตรนายประยุทธ์นแล้วเผลอๆอ,อ,อาจจะตายเร็วขึ้นจะช็อกครับถ้าเกิดรัฐบาลนายประยุทธ์ทําให้บ้านเมืองล่มจมมีอันเป็นไปเพราะว่าข่าวคราวขณะนี้ นี่ไม่ใช่ว่าจะให้คนแก่ดูหรือมามาขู่นะครับถ้าเห็นข่าวของออออออธนาคารโลกนะองค์กรระหว่างประเทศปรากฏว่าวันนี้ IMF คาดการครับ ผู้อำนวยการ IMF คาดการปรับเชื่อว่าเศรษฐกิจโลกแย่หนักกว่าเดิมครับไอ้ที่บอกว่าแย่แล้วเนี่ยเขาคาดการปรับใหม่อีกครับบอกแย่หนักกว่าเดิมนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็จะเห็นว่าเห็นข่าวนี้ก็รู้สึกขั้นคลามเหมือนกันนะครับก็แล้วแต่ท่านนะครับท่านจะซื้อก็ซื้อผมไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าเงินตัวนี้ถ้าเรามาดูให้ประสานกับเหตุการณ์ว่าคุณประยุทธ์จะเปิดเมืองหรือไม่เนี่ยเราก็จะเห็นว่าประยุทธเปิดแน่ครับถามว่าทำไมเปิดแน่อ๋อก็พอเห็นข่าวว่าจะเปิดรับให้โัวจีนเข้ามาแล้วขอโทษนะฮะโัวจีนนี่ยังติดโลกอยู่นะครับตามข้อมูลจากสหรัฐอเมกานั้น จีนปกปิดตัวเลขความเจ็บป่วยของคนจีนปกปิดตัวเลขการตายการเสียชีวิตแล้ววันนี้ถ้าเราจะดูจริงๆเปรียบเทียบข่าวจีนกับข่าวเกาหลีใต้เกาหลีใต้เขามีการระดมตรวจแต่ข่าวการระดมตรวจได้ทูเข้าไปตรวจที่จีนไม่เห็นนะครับดังนั้นเอาสะครับคุณประยุทธ์คุณประยุทธ์ะจะเปิด รับทัวจีนก็เชิญเลยเพราะผมรู้ความเป็นจริงว่าคุณประยุทธ์ต้องรีบใช้เงินเนื่องจากว่าพอพฤษภากู้เงินปับ๊บรอบแรกห้าหมล้านอีกรอบหนึ่งแสนล้านครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เก้าแสนล้านนะไม่ใช่8ปดแสนล้านนะอีกแสนล้านเท่านั้นเองครับไอ้ที่ตั้งไว้1.9ล้านล้านนั้น ผมเข้าใจว่าราคาปอบใจในายประยุทธ์จะได้กู้ถึงหรือเปล่าไม,ไม่ไม่แน่ใจครับเพราะถ้ากู้ได้จริงเนี่นายประยุทธ์ก็ต้องวางออกเตรียมออกพันธบัตรเตรียมโปรแกรมเงินกู้แล้วสิครับอันนี้ออกพันธบัตรมาห0าหมื่ล้านก่อนจะเอาเงินคนแก่จากข้อมูลที่มีผู้ถือ,เ,อเงินฝากในธนาคารแล้วนิ่งๆอยู่มีมีเท่าไหร่ก็จะดูดส่วนนี้มา เป็นเกินดูดเงินออมจากประชาชนแต่อีกก้อนหนึ่งอีกแสนล้านเอาก่อนก็จะหาทางออกด้วยการขายพันธบัตรต้องเจรจาครับต้องเจรจากับบริษัทเงินทุนจากหน่วยจากองค์กรเศรษฐกิจที่จะให้กู้อาจจะต้องวิ่งไปต่างประเทศนี่ยังไม่ต้องถึงยังไม่ยังไม่ได้พูดถึง กู้กันเต็มเมที่หนึ่งล้านล้านนะครับเอาแค่ห้าหมื่ล้านนี่ก็หือขึ้นคอแล้วอีกแสนล้านนี่ยังออกไม่ได้แต่ก็จะเร่งออกนี่พอจะเร่งออกก็ต้องไปเจราจาพอเจราจาถามว่าพอคุณออกเสร็จปับ๊บพันธบัตรชุดแรกยังไม่ถึงครึ่งปีที่จะต้อง วาครบเวะละก็จะต้องจ่ายดอกเบี้ยแล้วสิครับรับดอกเบี้ยได้แล้วเพราะว่ามันมีพันธบัตรระยะสั้นกับพันธบัตรระยะยาวที่ผมบอกไปแล้วว่าถ้าระยะสั้นก็ดอกถูกระยะยาวก็ดอกแพง5ปีก็ดอกแพงมากที่สุดมันมาเกี่ยวกันตรงที่ว่านายประยุทธ์ก็จะต้องหาเงินเข้าเข้าถุงแล้ววันนี้การค้ามันนิ่งหมดปิดเมืองแล้วจะเอาเงินที่ไหนละครับ ภาษีที่คุณประยุทธ์คาดหวังว่าจะได้ก็เดือนสิงหานี่แหละครับเนื่องจากเลื่อนการเก็บภาษีบุคคลธรรมดาไปสิงหาแล้วก็เก็บครึ่งปีของนิติบุคคลก็สิงหาดังนั้นรอบแรกจะต้องจ่ายดอกเบี้ยครึ่งปีของพันธบัตรประมาณวันที่ประมาณเดือนพฤศจิกายน นายประยุทธ์ก็ต้องวิ่งจันเตรียมเปิดเตรียมเปิดเมืองแล้วล่ะครับเพียงแต่นายประยุทธ์วันนี้ยังอีหลักอีเหลือว่าถ้าเปิดเมืองทางเศรษฐกิจแต่ไม่เปิดเมืองทางการเมืองเนี่ยจะได้หรือเปล่าเพราะขณะนี้นักศึกษาเขาทำเครือข่ายเตรียมเครือข่ายไว้แล้วครับเขาเห็นความเร็ว้ายของนายประยุทธ์นี่เขาเตรียมเครือข่ายพร้อมจะเคลื่อนไหวแล้ว นายประยุทธ์ก็เลยอึกออักอึกอัเปิดแน่เมืองเนี่ยแต่อาจจะไม่เปิดทางการเมืองเปิดทางเศรษฐกิจเห็นไหมฮะแล้ววันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่านายประยุทธ์จะต้านแรงกดดันได้อย่างไรสําหรับแรงกดดันจากเบื้องบนนั้นนายประยุทธ์เบาใจแล้วครับเนื่องจากว่าเบื้องบนจะเอาอะไรนายประยุทธ์ให้หมดครับงบประมาณของส่วนราชนักนายประยุทธ์ไม่แตกครับ ปรับโครงสร้างก็ปรับโครงสร้างที่จะเอาเงินแปลร,รูปแปลงบออกมาประยุทธ์ก็ไม่ทํางบในกองทัพในส่วนเป็นพระราชด â ริในการที่จะปรับโยกย้ายทหารนายประยุทธ์ก็ไม่แตะดังนั้นนายประยุทธ์ก็คิดว่าข้างบนน่าจะลมสงบแต่ข้างล่างก็ค่อยมาแก้ราเอากับประชาชนนี่แหละครับคือข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่การหายไปในประเทศไทยทีนี้เรามาดูว่า สถานการณ์ขึ้นลมอย่างนี้นายประยุทธ์มีแค่ขึ้นลมเงินเยียวยาเท่านั้นหรือครับไม่ใช่ครับภาระของนายประยุทธ์ยังมีโดยเฉพาะโจทย์อันใหญ่ที่สุดคือโจทย์เรื่องการบินไทยเดี๋ยวเรามาคุยกันโจทย์เรื่องการบินไทยนะครับ